สวัสดีครับผม ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ OverSeer
สวัสดีครับผมวันนี้นะฮะ OverSeer วันนี้มาใน Chaos นะครับผม Deck Profile Volume สามนะครับผม Chaos เป็น deck ที่มีหลากหลาย list นะครับผม ผมจะพยายามทำ list ออกมาให้มันไม่ซ้ำกันแล้วกันเนาะมาถึงใบแรกครับผม อันนี้ยังเป็นยังไม่มี ban list ใหม่นะผมของ Buddy ไทยนะฮะ เราเลยยังใช้ patch นี้อยู่นะครับผม เทคของวันนี้นะผมบอกว่าจ่ายสาม gauge top deck soul guard แล้วก็ในช่วง Attack Phase นะครับ เราสามารถ call monster จากหลุมหนึ่งใบได้นะฮะ แล้วก็ Overkill นะครับผมเราทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ แล้วก็สวมใส่ item Chaos หนึ่งใบ monster หนึ่งใบ โดยไม่ต้องจ่าย call cost นะครับผม และสับของก็ Gear God เวอร์ชันพันนะครับผม เป็นใบเก่งมากนะครับผม ฟรีนะฮะ มาดูกันเดี๋ยวว่ามันฟรียังไงนะครับ ต่อมาเป็น Gear God อยู่นะครับผม Gear God ใบนี้ใส่ใบเดียวนะครับผม Gear God ใบนี้นะฮะ บอกว่าจ่ายสาม gauge นะครับผม แล้วก็มี Chaos Drain นะครับผม คือเอาไซส์สามลงหลุมเพื่อให้อยู่บนสนาม แล้วก็ Overkill ทิ้งมือหนึ่งใบนะครับ call การ์ดไม่เกินสามใบจากหลุมนะครับผม แล้วก็ถ้าตอนใช้นะผมเป็นการตีครั้งที่หกหรือมากกว่าสั่งจบ turn เลยครับผม มี Chaos Territory มี Penetrate เป็นใบที่เอาไว้ช่วง late game นะครับผม เก่งดี Chaos หนึ่งพัน นะครับผม Complete นะฮะ ก็คือ Text Over Reboot Overkill Reboot นะครับผม ก็คือ call cost ที่จะลงคือ Stack Gear God หนึ่งใบครับ ลงหลุมแล้ว call ลงมา แล้วก็ Overkill Reboot ทิ้งมือทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบนะครับผม แล้วก็อ่า Reboot ถ้าเลือดของเราเป็นสามหน่วยหรือต่ำกว่า จะได้รีรีใหม่กลับเป็นสิบนะครับ แล้วก็ call monster ไม่เกินสามใบจากหลุมโดยไม่ต้องจ่าย call cost นะครับ ถือว่าดีมากเลยนะครับผมใบนี้ เอามา set board ช่วง late game นะครับ ช่วงทำหลุมเสร็จแล้ว ต่อไปครับ พี ซี เอ็ม นะครับผม พี ซี เอ็ม ใส่สองใบนะฮะผม ก็คือเมื่อ monster ถูกทำลายครับผมช่องกลาง เราสามารถจ่ายสอง gauge นะครับ call ใบนี้ลงมาแล้วก็หาก call ใน turn คู่แข่งนะครับ เราสามารถ call Chaos ที่มีไซส์สามหรือต่ำกว่าหนึ่งใบจากช่อง drop นะครับผม โดยโดยไม่ต้องจ่าย call cost นะครับผมฟรีนะครับ ลากมาสองตัว แล้วก็มี Chaos Drain นะครับผม แล้วก็มี Chaos Territory นะครับ โอ้ สุดยอดไปเลย ต่อมานะผม เพนตันนะครับผม เพนตันบอกว่าเอ่อเมื่อเข้าสู่สนามนะครับ ถ้าเรามีกองทัพเทพจักรกลนะครับผม charge gauge แล้วก็ได้ heal หนึ่งแล้วก็จั่วหนึ่งนะครับ take turn ละครั้งนะครับ เพนตันนายฟรีมากๆนะครับผม ถ้าผมเรียกชื่อผิดก็ไม่ต้องแปลกใจนะผม แต่ผมเรียกว่าอย่างนี้นะ ชึบ แล้วก็อันนี้ครับผมมานะครับผม ก็บอกว่าลงมาเปิดสามหยิบหนึ่งนะครับผม take turn ละครั้ง เป็นอะไรที่แบบการ์ดเทคมันฟรีมากเลยนะ ลงมาเปิดสามหยิบหนึ่งแล้วมีบอร์ดบนกระดาน อันนี้ครับผมก็บัสสื่อนะครับผมจ่ายสอง gauge ลงนะในระหว่าง turn เราไม่ถูกทำลายนะฮะ แล้วก็เราสามารถกดเคาน์เตอร์นะครับ turn ละครั้งติด skill name จ่ายหนึ่งเลือด call กองกองทัพเทพจักรกลหนึ่งใบนะครับผมจากมือหรือใน deck นะครับผม ลงจ่ายค่า call cost นะฮะ ก็เอามาเรียกเพนตัน สั้นๆ ฟรีนะครับฟรี อันนี้บอกว่า ลงมาชาร์จ gauge ตาม monster บนสนามของเรานะครับผม ชาร์จสูงสุดแค่สี่ อันนี้ครับผมใบ เก็บหลุมสามใบ ก็คือเก็บมอนสองและเวทหนึ่งนะครับกลับเข้าใต้กองแล้วก็ชาร์จฮิวจั่วนะฮะ ดีมากๆเหมือนกันนะครับผมใบรีไซเคิลกอง ต่อมาครับผมเป็นเทคโอซีรีส์นะครับผมลงมาถ้าเรามี monster ในช่องกลางนะครับผม แล้วก็เรา call ช่องนี้ซ้ายหรือขวานะครับเราจะได้ชาร์จจั่วนะครับผม text turn ละครั้ง ต่อมาเป็นเทคดาบนะผมดาบ ดาบเหมือนปีโป้เลยของ บัสสึนะฮะ เทคอันนี้คือหนึ่งเลือดนะครับผมแล้วก็ โจมตีได้แม้มี monster ในช่องกลางและ ถ้าเราเห็นกองทัพเทพจักรกลเข้าสู่สนามเราจั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับผม เป็นอะไรที่ฟรีนะครับผมลงมาเห็นกองทัพเทพจักรกลได้จั่วหนึ่ง ต่อมาผมเป็น Impact นะผมจ่ายสี่ gauge Stand Chaos ทุกใบบนสนามก็คือลุกนะฮะ แล้วก็ได้รับ Attack Phase เพิ่มนะครับผมกลับมาที่ Attack Phase ใหม่ ใบนี้ถือว่า patch นี้แรงนะครับผม ยิ่ง wave เยอะก็ยิ่งหนักนะฮะ ต่อมาครับเป็นไวเบส บอกว่าในระหว่าง turn ของเรา เมื่อ monster size สามสูงกว่าเข้าสู่สนาม และ เรามีใบนี้ในช่อง drop เราสามารถจัดหนึ่งหน่วยเพื่อไล่การ์ดนี้จากช่อง drop นะครับผม เป็นไล่โดยเอฟเฟกต์การ์ดยกเลิกเวทบอได แล้วก็เซตนะครับผมเมื่อเรา ได้รับความเสียหายสามหน่วยหรือสูงกว่า ความสามารถนั้นความเสียหายนั้นจะเป็นศูนย์นะครับผม ก็คือความสามารถการ์ดของอีกฝ่ายทุกอย่างนะครับผมที่ทำ damage ใส่สามหน่วยขึ้นไป ก็คือเป็นศูนย์แล้วก็เมื่อ monster บนสนามเราตีนะผมชาร์จหนึ่ง gauge ต่อมาครับผมเป็นใบบอกว่ามี Chaos สองใบมากกว่านะครับจะหนึ่ง gauge จั่วการ์ดสองใบ โอ้ง่ายนะครับผม อันนี้ครับผม ไล่ได้เมื่อมีบอร์ดสี่นะผมชาร์จหนึ่ง gauge heal หนึ่ง life แล้วก็จั่วการ์ดสองใบนะครับผมใบเพิ่มมือทั้งนั้นเลยหน้านี้เป็นหน้าเกียร์ก๊อตนะ ต่อมาครับใบ Sacrifice ของ Dragon ก็คือไล่ได้นี้ใน turn คู่แข่งเท่านั้นนำ monster หนึ่งใบลงช่อง drop แล้ว call monster ที่มีไซส์สามหรือสูงกว่า โดยจ่าย call cost เอาเป็นใบหลบอะครับผมก็เหมือนหลบ penetrate ทั่วไป ถ้าใครเห็นผมเล่นคลิปก็น่าจะเข้าใจ แล้วก็เซตใบนี้บอกว่าถ้ามี monster size สามของเราทุกใบไม่ถูกทำลายโดยความสามารถการ์ด แล้วเมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายนะครับผม เราสามารถนำมันช่อง drop ขึ้นมือได้นะผม ก็คือเป็นการแบบ ไม่โดนยิงกระดาน อย่างเช่นใบของ Thunder Empire ที่ทำลายได้จั่วตามที่ทำลายนะครับ ตัวอย่าง ต่อมาครับผมใบนี้ผมมองว่าก็ฟรีนะ จั่วการ์ดเท่ากับ monster บนสนามและทิ้งการ์ดหนึ่งใบนะครับผม ก็ส่วนมากก็จั่วสี่ทิ้งหนึ่งประมาณนั้นนะฮะไล่เมื่อบอร์ดเต็ม หรือไม่ก็เป็นใบแก้กรรม อันนี้ครับผมโล่นะผมจ่ายหนึ่ง gauge ยกเลิกนะครับผมยกเลิกตีไล่ได้ใน turn ฝ่ายตรงข้าม แล้วก็เราสามารถหยิบ monster Chaos ที่มีไซส์สามหรือต่ำกว่าจากช่อง drop หนึ่งใบขึ้นมือได้ ถ้าบนสนามเรามี Chaos สองใบ การนี้ไม่ถูกยกเลิกนะครับผม ลิงก์สิบคือตัดรอตัดเวทนะผมล่าใบนี้ก็ไม่โดนนะครับผม ไม่โดนตัดเวทนะเพราะว่าใบนี้ไม่ถูกยกเลิก ต่อมาครับผมจ่ายหนึ่งเลือดนะครับ เปิดสามหนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือเรียงใต้กอง ดีนะผม Unfreezing เหมือนใบผ่านทาง ต่อมาครับผมใบ Chaos Upgrade นะครับผมมีใส่ไว้ใบเดียว ก็คือไล่ได้ถ้าเป็น flag Chaos เริ่มต้นนะครับผม แล้วก็ถ้าช่อง drop เรามีสิบใบนะครับผม นำการ์ดที่วางคว่ำไว้ใน flag หนึ่งใบ มาวางทับหน้า flag นะครับผมนำการ์ดที่มีคำว่า Gear God หนึ่งใบขึ้นมือจากกองการ์ดนะครับ เราได้ once for turn นะครับผม เหมือนอันนั้น ไล่แล้วใต้ธงของผมจะเป็นใบนี้นะครับผม เป็นบัลลังก์ เป็นบัลลังก์อ่า The Infinity The Chaos นะครับผม ก็คือเราใช้การ์ด Chaos เราสามารถ call monster รวมกันไซส์ Infinity นะครับผมไม่จำกัด แล้วก็ monster ทุกใบที่มีไซส์สามสิบหรือสูงกว่า ไม่สามารถถูกทำลายด้วยความสามารถ และไม่ถูกยกเลิกความสามารถนะครับผม สุดยอดไปเลยครับผม แล้วก็ก็คือเทคธงนะครับผม การนี้นับเป็นการบนสนามไม่สามารถถูกทำลายได้ ไม่สามารถนำออกจากช่อง flag ได้ และความสามารถไม่ถูกยกเลิก การ์ดนี้โจมตีได้แม้มี monster ในช่องกลาง ตีข้ามหัวนะผม แข็งแกร่ง ต่อมาครับผม อภิสิทธิ์นะครับผม ชื่อการ์ดอภิสิทธิ์ของผู้ปกครอง ร่ายได้เมื่อมี Chaos สามใบนะครับผม ก็คือ เลือกทำหนึ่งเทคข้างล่างนะครับผม ก็คือมีให้เลือกสองอันก็คือหนึ่งอัน อันแรกก็คือนำการ์ด นำการ์ดหนึ่งใบจากช่อง drop ที่ไม่ใช่ผู้ปกครองขึ้นมือนะครับผม หยิบอะไรก็ได้นะครับผม ใบนี้เก่งจริง แล้วก็เคาน์เตอร์นะครับ หรือว่าจะสั่งลุกไซส์สามก็ได้ ไปเก็บไว้ท่าเล่นตีหรือเก็บไว้ฟาร์มก็ได้นะครับผม ต่อมาครับผมเป็นใบ search size สามสิบหรือสูงกว่านะครับผม กันสกรูนะครับผม คือสกรูคือการไม่มีการ์ดใบนั้นเล่นนะครับผม หาไม่เจอนะครับ ก็ใส่สองใบ ต่อมาเป็นเวทนะผม เวทเยอะจริงๆ แล้วก็ นำ monster size สาม หนึ่งใบลงช่อง drop เราจ่ายหนึ่งเลือดนะครับผม จั่วการ์ดสองใบ ก็ไม่หลบ penetrate นะครับผม อันนี้ครับผมเมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายเราสามารถทิ้งการ์ด monster บนมือหนึ่งใบเพื่อให้คงอยู่ได้ครับผม แล้วก็เคาน์เตอร์นะผมเมื่อคู่แข่งไล่การ์ดเวทมนต์เราสามารถทิ้ง monster หนึ่งใบจากมือแล้วจ่ายสอง gauge ยกเลิกไล่เวทได้ได้นะครับ ไปตัดเวทนะครับผมในแบบ monster ต่อมาเป็นเดทาริก้าครับผม เก่งมากใบนี้นะผมเขาบอกว่าจ่ายสาม gauge เมื่อการ์ดนี้จะออกจากสนามนะฮะเราสามารถนำ monster หรือห้วงลึกนะครับจากจากช่อง drop ไม่เกินรวมกันสามใบ เอาไปเรียงไว้ใต้กองการ์ดเพื่อให้การ์ดนี้ยังคงอยู่ก็ deck recycle นะครับผมเรียงเรียงเล่นไปเรื่อยๆ หนึ่งการ์ดใบนี้นะครับผมเอ็ดเวิร์ดนะฮะบอกว่าจ่ายสอง gauge วางทับ monster หนึ่งใบนะครับผมก็คือเอา monster หนึ่งใบเข้า soul แล้วก็ เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนาม เราสามารถเลือกว่าจะยิงหรือทำลาย monster คู่แข่งหนึ่งใบได้ และเมื่อการ์ดนี้ตีเราสามารถเอามือไปแปะในช่อง gauge เพื่อให้ได้ heal หนึ่งและจั่วการ์ดหนึ่งใบ text double นะครับผมก็เอามาทำ wave นู่นนี่นั่นนะครับผมให้แบบเกมได้เปรียบมากที่สุด โอเคครับ ใบนี้บอกว่าเมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามทิ้งมือหนึ่ง search เวท Chaos หนึ่งใบ โอ้ easy นะครับผมเรียกว่าจะ search อะไรนะครับผม Sacrifice ใส่สองนะครับผม ผมลืม add เพิ่มเข้าไป แล้วก็อันนี้ใส่ทั้งหมดสามนะครับผม ถ้าใครดูคลิปก็จะรู้ว่าผมมาเพิ่มการ์ดทีหลัง แล้วก็ อันนี้จะใส่สองใบเอ็ดเวิร์ด ถ้าใครดูคลิปแล้วรู้สึกว่าจัด deck ไม่ครบนะครับผม เพราะผมเอาการ์ดแยกมาด้วยนะ แล้วก็ใบนี้นะครับผมใบแทนกุ๊กไก่นะครับผม อ่าจ่ายสอง gauge top deck เข้า soul นะครับผม แล้วก็การ์ดนี้ไม่ถูกทำลายด้วยความสามารถ แล้วก็เมื่อการ์ดนี้โจมตี หากเรามีพลังชีวิตเจ็ดหน่วยหรือมากกว่า แล้วก็ flag ของเราเป็นหงายธงเป็นบัลลังก์ไปแล้วนะฮะ จะได้ triple attack ถ้าไม่ได้หงายบัลลังก์ก็จะเป็น ตีครั้งเดียว soulguard
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม